วันนี้ Nexus ห้า ของ Sueching ได้อัพขึ้นมาเป็น Android ห้า Lollipop แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งแรกหลังจากที่ทุกคนที่ต้องทำหลังจากที่อัพได้ก็คือให้เข้าไปที่ Setting นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ลองกดเข้าไปตรงที่เขียนว่า About Phone แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามี Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ใช่ไหมคะ กดทีๆรัวๆ มันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟิกสวยงามเป็น Lollipop ให้เราเลือกเปลี่ยนสีอมยิ้มได้ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากสำหรับการไปถ่ายภาพอวดคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น Android Lollipop นะคะ กดไปแบบนี้เฉยๆนะคะ ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ลองกดกดเล่นๆไปเรื่อยๆแล้ว สิ่งที่เจอก็คือไปแอบเจอ Easter Egg ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ค่ะ ทำยังไงกดรัวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้ กลายมาเป็นเกม Flappy Bird ในเวอร์ชัน Android ที่เล่นยากมาก เล่นยากกว่า Flappy Bird ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า คะแนนสูงสุดที่ได้ก็คือ สอง คะแนนถ้วนค่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้นะคะ มีฉากทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ มีอมยิ้มโผล่ขึ้นมาจากข้างบนข้างล่าง แทนที่จะเป็นท่อในแบบ Flappy Bird นะคะ และไม่แค่นั้นกวนมาก ยังสลับซ้ายขวา คือเล่นครั้งหนึ่งก็จะไปทางซ้าย เล่นอีกครั้งหนึ่งก็ไปทางขวา เอ๊ะ ได้คะแนนใหม่แล้วเป็น สาม คะแนน เล่นยากมากค่ะ แล้วดีไม่ดีบางทีเนี่ยหัวปักตกท่ออย่างกับมาริโอ คือเป็นเกม Flappy Bird ในเวอร์ชัน Android Lollipop ที่น่ารักมากๆ ใครที่ได้อัพแล้วนะคะ ต้องอย่าลืมเปิดเข้ามาให้มันเป็นภาพอมยิ้ม แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกม Flappy Bird เวอร์ชัน Android นี้ด้วยค่ะ